อ้วนไฟเซตถังซานอาวุธลับแบบไม่มี SSR ตัวอื่น สายจนๆ แต่มีพายุเข็ม จะใช้ทีมแบบไหนจัดอะไรแบบไหน หน้าไม้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำทีมนะครับสำหรับใช้ถังซานอาวุธลับสำหรับอ้วนไฟเป็นตัว damage นะครับซึ่งความสามารถของอ้วนไฟเนี่ยสามารถเก็บ stack ให้กับตัวเองเป็น buff ของตัวเองได้ ถือว่าเอาตีถังซานอาวุธลับได้ไม่เร็วนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีตัวละครอะไรเลยนะครับเอาแบบ basic basic เลยคืออ้วนไฟส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะมีกันเกือบหมดนะครับเพราะว่าเวลาเปิด roll เนี่ยคนก็จะหาอ้วนไฟกันเยอะ ดังนั้นวันนี้จารย์เลยจัดทีมแบบนี้มาให้ครับ ทีมแบบมีอ้วนไฟแค่ตัวเดียวที่เป็น SSR นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแบบพื้นฐานที่ทุกคนมีนะครับ นิ่งเฟิงจื้อนะครับ สูตรขาว หัวอู่ เสียวอู่นะครับ ถังซานอาวุธลับ แล้วก็เป็นเจี้ยงจูนะครับ โดยอาวุธลับเนี่ยเราจะใช้เป็นพายุเข็มแล้วกันเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันสู้เขาไม่ได้ ซึ่งถ้าใครเนี่ยเซิร์ฟเปิดได้ไม่นานเนี่ยสามารถใช้ หน้าไม้จูเก๋อได้นะครับ หน้าไม้จูเก๋อก็ความแรงไม่เร็วนะครับ 337,000 เลยต่อ1ดอกนะ ระดับแค่4ดาวเหลืองด้วยซ้ำ ถือว่า damage แรงมากและเป็นอาวุธที่ได้ฟรีนะครับ ถามว่าหน้าไม้จูเก๋อหาจากไหนครับ เราก็มาทำอันนี้ครับ quest ตรงนี้นะครับ ฝึกฝนรายวันของผอ.ฟู่หลันเต๋อนะ นี่ครับ แล้วก็ผ่านหอที่3ครับเนี่ย หอฝึกเกิงซินนะครับ เนี่ยหอที่3นะครับ หอใหม่เวล45จะเปิดให้เล่นนะครับ ผ่านแค่เพียงหอเดียวเราก็จะได้แบบแปลนของหน้าไม้จูเก๋อมาให้เรา1อันนะครับ นอกนั้นเนี่ยเราก็ตีผ่านไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้แบบแปลนมาเรื่อยๆนะ ถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยหน้าไม้จูเก๋อใช้ได้นะครับ แต่พายุเข็มเนี่ยมันก็ดอกละ 37,000 9ดอกก็ แถม damage สุดท้ายยังขึ้นอีก 10% มันก็เลยดีกว่านะครับ มันก็ดีกว่าแหละ <laughs> เพราะว่าในเรื่องการตีกระดูกวิญญาณคงไม่มีอะไรโดดเด่นเท่ากับเข็มมรสุมหรือว่าพายุเข็มดอกสาลี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ไม่มีก็เป็น หน้าไม้ได้นะครับ ทางด้านของ status นะครับ จัน up เป็น crit damage นะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีความสามารถความฝันในอดีตนะครับ โดยถังซานอาวุธลับเนี่ยจะได้รับ damage ของอาวุธลับมากขึ้น 0.3% นะสำหรับตัวมันเองนะครับ ส่วนน้องเสียอู่ที่เราใส่มานะครับ หากว่า critical ของเสียอู่เนี่ยมากกว่า 100% นะครับ ทุกๆ 1% ที่เกินมาเนี่ย เสียอู่จะทำ damage อาวุธลับแรงขึ้น 0.8% สูงสุดถึง 160% กันเลยนะ ถึงได้เอามาใส่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆนะ ใช้ได้นะครับตัวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยไต้หวันจานไม่ชัวร์มากนะ แต่เซิร์ฟจีนคนเล่นกันเยอะนะครับ จะเล่นเบนจาม่าจะเล่นเสี่ยวอูเนี่ย เดี๋ยวค่อยลองทำคลิปแยกออกมาเป็นทีละคลิปละกัน อันนี้ใช้อ้วนไฟไปก่อนนะครับ ตัวต่อมาครับอ้วนไฟครับพระเอกของงานนี้นะครับนี่ up stat นะครับเป็น damage นะ วงแหวนวิญญาณนะครับจารย์ใช้เป็น 2212 นะครับวงที่จะได้ใช้จริงๆเลยคือวงที่2นะครับ หงอาบไฟนะครับพญาองค์อาบไฟนั่นเอง เมื่อกระตุ้นการแผดเผาทั้ง3นะครับจะได้รับอัคคี1ชั้นนะเราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นต่อการอัปเกรดนะครับแล้วก็ได้การ critical เพิ่มขึ้นอีก ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้ ตัวที่3ครับเสียอู่นะครับจารย์อัพเป็น cri damage นะ วงแหวนวิญญาณที่จารย์ใช้นะครับจารย์จะใช้เป็น 212 2111 หรือเป็น 2121 ก็ได้นะครับ วง3เนี่ยไม่ได้เป็นซีเรียสมากนะ เลือกใส่ วงแหวนที่มีบวก damage option 3.8% หรือว่า option ดีกว่านี้ก็ได้ ขอก็เป็น damage นะครับ หรือว่าความเสียหาย cri ก็ได้นะ เวลาเล่นนะครับ มันจะดีสุดนะ จารย์ก็ใช้เท่าที่มีแหละนะครับ มาตัวต่อมานะครับ นิ่งเฟิงจื้อครับ อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่ ทีมเราเนี่ย เวลไม่ทันเซิร์ฟ ทีมเราบางไปลงตีกระดูกวิญญาณแล้วผมตายก่อนตลอดเลยครับจารย์กำลังเก็บ stack ได้แต่ว่าเราตายนะครับ จารย์ก็เลยแนะนำเป็นอันนิ่งนะ มันสามารถใช้ตัวอื่นได้นะครับ ใช้เป็นเซียงเซียงก็ได้นะ หรือว่าไปเฉินเซียงนะครับ มาเร่ง buff ความเร็วก็จบแล้ว แต่ที่จารย์ใส่นิ่งเฟิงจื้อมาก็อย่างที่บอกครับ มาในเรื่องของ damage นะครับ วงแหวนวิญญาณที่3เนี่ย จะเพิ่ม buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะ อันนี้แบบสุ่มนะครับ ถือว่าดี แล้วก็ตัวที่3ตัวที่4ครับ เจียงจูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขาดไม่ได้สำหรับการเอามาตีกระดูกวิญญาณนะครับลืมบอก status นะ เป็นเลือดนะครับ เจียงจูก็เลือดนะ วงแหวนวิญญาณนะครับ 1112 auto 4ไปเลยนะครับ 1112 นะ วิญญาณที่4เนี่ยจะเป็นเพิ่ม buff คำสาปให้ฝั่งตรงข้ามรับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น auto ทักษะนี้ไปเลยนะครับ หรือถ้าเกรดเหลือเนี่ยก็ใช้ทักษะที่ 1 ใส่ตัวอ้วนครับ มันทำให้อ้วนไฟเนี่ยโจมตีแรงมากขึ้นนะครับ นี่ถือว่าดีมากๆนะ เพิ่มปริมาณโจมตีถึง 20% ของเจี้ยงจูที่มีอยู่ด้วยนะ แจม ตัวต่อมาตัวสุดท้ายครับสำหรับขี่ลมนะครับ ใครที่ถามจารย์เวลาในไลฟ์บอกว่าขี่ลมนี่จารย์งงเลยนะ เรียกน้องสูตรขาวแล้วกันนะครับ สูตรขาวจารย์อัพเป็นทางด้านของเลือดเหมือนกันเพื่อไม่ให้ตายง่ายนะ เนื่องจากปั้นแยกนะครับ ย้ำนะครับว่าสายปีกตัวนี้ปั้นแยกนะครับ ให้ปั้นแยกกันไว้กับ หัวแฉก2ตัวที่ควรปั้นแยกนะครับ วงแหวนวิญญาณนะครับ 2122 นะครับ นี่ วงแหวนสำหรับเอามา buff ให้เพื่อนร่วมทีมในการตีกระดูกวิญญาณอ่ะ เราก็ได้ทีมคอปเซตคอม ทางด้านของเขาเรียกว่า line up ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทีมหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่า step การเล่นอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแบบพื้นฐาน มาเริ่มตีกระดูกวิญญาณจะเลือกเป็นสายคอนนะครับ อันนี้ก็จะ น่าจะตึงๆหน่อยนะครับ มา auto skill ตามด้านล่างเลยนะครับ ดูลายดีๆนะ เอ้าจะลืมอ้วนไฟล็อก skill นะครับเป็นพายุเข็มไว้
极恶诅咒。
นี่ครับตาสัญลักษณ์นี้ใส่ตัวกลางไว้เลยนะครับ มึนไม่เป็นไรครับแล้วเราก็จัดการมันครับ นี่ buff เป็น damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ นี่ยิง ยิงเรียบร้อยครับที่เหลือเราก็ auto เลยครับ auto เป็นทักษะที่ได้ว่ามานะครับอาร์นิ่งเป็น skill 1นะ เสียวอู่เป็นพายุเข็มอ้วนไฟเป็นพายุเข็มนะครับสูตรขาวเป็นทักษะ1นะครับ ถังซานอาวุธลับเป็น
治愈权杖。
ระเบิดลูกปลายปิดวิญญาณแล้วก็ ทักษะ4ของตัวนี้นะครับนี่เรากดจิ้มให้อ้วนครับ ดูลายการเล่นของเกรดดีๆนะครับนี่ครับเรา buff ให้อ้วนครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมา buff ให้ตัวนี้นะครับแล้วเปลี่ยนทักษะนี้เป็นอันนี้ครับ ทักษะ4ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเล่นแบบ auto ก็คือปล่อยไปเลยนะครับแต่อันนี้ถ้าเราเลือกเล่นแบบเกรด2ตัวเวลาให้เนี่ย เราต้องดูการให้ดีๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลย buff ให้อ้วนตีแรงขึ้นนะครับความจริงเสียวอู่ตีแรงมากนะ เขาอ้วนเนี่ยรอเก็บนะครับเห็นไหม buff ฝึกฝนอัคคีครับกำลังค่อยๆเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะ
接受圣洁的洗礼。
นี่ครับ ปุ๊บกลับมาครับให้ตัวนี้ครับนี่ตาม step เลยครับ เมื่อเราให้ตาสัญลักษณ์แล้วเนี่ยเราก็กลับมา buff ให้กับอ้วนไฟนะครับ
接受圣洁的洗礼。
นี่ครับ เสร็จแล้วก็กลับมาให้กับตัวนี้ต่อ ปุ๊บปั๊บ buff นะครับหรือไม่ก็กด auto ไปเลยครับนี่ auto แบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เล่นไปเลยครับ ปล่อยให้เล่นไปเลยนะ ปล่อยให้เขาเล่นไปเลยนี่ครับค่อยๆเก็บ damage นะครับไปเรื่อยๆนะ damage ถือว่าไม่เร็วนะครับมีแค่อ้วนตัวเดียวที่เป็นตัว SSR ไม่ได้มีมารมา buff หรือว่ามีตัวอื่นมา buff ให้เลย หรือว่าการเล่นมือเนี่ยดีกว่าก็เล่นมือได้นะครับอันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ว่าการที่ไม่ให้เกียรติเจ้งจูเนี่ยเจ้งจูมันจะไม่มีเกรดในการเอาไป buff เพื่อนนะครับเฉยๆเท่านั้นเอง ให้เจ้งจู หรือว่าอยากลองความแรงเนี่ยใช้ น้องเสี่ยวอู่ได้นะครับด้วยความที่เลเวลของจานเนี่ยมันตามเซิร์ฟทันมันก็เลยไม่มีปัญหาครับการเอามาเล่นเนี่ย
接受圣洁的洗礼。
สังเกตได้ว่าเวลาเราเล่นเนี่ยมันไม่มีปัญหา เฮ้ยกดผิด อ๋อพลาดครับ กด auto ล่วงหน้าไปเมื่อกี้มัน เรียบร้อยเลย ครับทำ damage ครับ buff ความเสียหายก็ถือว่าไม่เลวนะครับ พอจากที่ทำได้นะถือว่าไม่เลวเลย ทั้งตัวของเสี่ยวอู่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ที่เราทำไว้ก็ได้นะครับ นี่คนอื่นเขาก็ปล่อยเข้าไปเลยWineNight Gamer นะครับ นี่ครับอ้วนไฟทำไป 268 ล้านเลย เสี่ยวอู่ทำไป 116 ล้านนะครับ
机关不尽，
โอ้กดไม่ทัน ไม่เป็นไร กดกลับมาครับ
如此，当以雷霆还之。
เวลาเล่นก็จะประมาณนี้ครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อันนี้เราเป็น buff ให้อ้วนครับ
追魂夺命胆。
ถ้าเราเสร็จก็กลับมาตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น debuff มันจะให้เกรดที่ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ให้ debuff ต่างๆที่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้
如此，当以
แบบคนฉบับคนที่ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ มีแค่อ้วนไฟใช้แบบนี้ได้นะ หน้าไม้จูเก๋อเนี่ยในช่วงที่เซิร์ฟเปิดแรกๆเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าคนยังไม่มีพายุเข็มกันเยอะ มันก็ยังเป็นตัวที่สร้าง damage ได้แบบ ยอดเยี่ยมนะ
如此，
ยิงเข้าไป
雷霆还之。
600 กว่าล้านแล้วครับ
机关不尽。
นี่ตาสัญลักษณ์ใส่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็เป็น buff ครับ ดูรายการเล่นดีๆนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ย เล่นลายมีเกรดอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราแวะไปดูเพื่อนว่าเพื่อน มีอาวุธอะไรขนาดไหนกันบ้างนะครับ เขาใช้อ้วนไฟเหมือนกันนะครับ แต่เขาใช้มาลาสูนกับหลงหลงมา buff นี่เรียบร้อยครับ ก็ได้ไป714 716 ล้าน ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ที่อ้วนมาแบกคนเดียวแบบนี้นะ ถือว่าโอเคเลย ว้าว เป็นไงครับ ได้อันดับเท่าไหร่ไม่สำคัญครับ อยู่ที่ว่าคุณดวงดีแค่ไหน ได้กระดูกทองมาอยากได้ส่วนหัวมาก เอ้ย ได้ลิงส่วนไหนมาวะนะอ๋อ ลิงส่วนแขนครับ โอเค นี่ครับ เห็นไหม คือได้ที่เท่าไหร่คุณไม่สำคัญหรอก มันแค่เพิ่มโอกาสครับ เวลามันเขียนว่าคูณข้างหลังก็คือ คุณได้รับของที่มันเพิ่มโอกาสเท่านั้นเองนะครับ นี่ได้ส่วนมาอีกแล้วส่วนแขนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่ใช้ตัวทางด้านของอ้วนไฟนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมอ้วนไฟสายประหยัดนะ SSR ตัวเดียวยืนไปเลยนะครับ อันนี้ที่ damage ดูเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เรามีพายุเข็มนะครับ หลายๆคนก็จะบอกอ่ะใช้หน้าไม้ได้ไหมใช้หน้าไม้ก็ได้นะครับ ไม่น่าเกลียด ใช้หน้าไม้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ damage ก็ถือว่าดูดีในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวลองไปจึกๆจักๆดูซะหน่อย แต่ว่ามันจะได้ไม่ขนาดนี้นะครับ ถ้าเวลาเล่นเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูซะหน่อยอะ หน้าไม้ระดับ 4 ดาวเรืองเท่านั้นเอง หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ มาลองตีกันดูสักหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยอาจารย์ตีที่หมู่บ้าน 4 หมดเลยนะ เหมือนเดิมครับ นี่ ไม่เราต้องให้สัญลักษณ์ก่อนครับ หมู่บ้าน 4 เนี่ย ข้อไอ้นั่นมันหน่อยก็คือมันจะค่อนข้างถึกนะครับ เอ้าลืมเปลี่ยนเป็นพายุเข็ม
如此。
ไม่เป็นไรครับ รอบแรก stage แรกก็ถือว่าดีครับ ได้วางไฟไปก็ถือว่าไม่เลวความจริงเนี่ยต้องจัดการตัวฮิวเลือดฝั่งเขานะ น่ารำคาญนะครับ นี่แถมเขายัง stun ด้วย
不进，克敌不休。机关不尽，
อันนี้จารย์ใช้เป็นอย่างที่เห็นนะครับว่า มันเป็น โอเคตายครับ debuff ยังไม่หมดนะครับ อันนี้ไปก่อน อันนี้
如此，当
อันนี้ก็ให้เกรด อันนี้ให้เกรดมาปุ๊บ เรากดเปลี่ยนเป็น1ปั๊บ เอาให้อ้วน โอเค
当以雷霆
อันนี้ใช้เป็นหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวเราบอกว่าจานแอบเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ นี่ครับ หน้าไม้จูเกเลอร์นะครับ มันกดดูไม่ได้ อ่ะ ดูได้ครับ นี่ หน้าไม้จูกัดเหลียงคือหน้าไม้จูเกิดเนี่ยนะครับ แปลได้หามาก อันนี้เป็นหน้าไม้จูเกิดอยู่เลยนะครับ
如此，
อันนี้แล้วก็กดเป็น buff เหมือนเดิมครับ แล้วเราเอาเกรดของอันนี้มาให้กับเจียงจู
七宝玲珑心。
โอ้โห ถ้าเราไม่ติดมือนะ จริงๆ เวลาทำ damage
接受圣洁的洗礼。
นะครับสายตาสัญลักษณ์เสร็จนะครับ โอ้โห ถ้ารอบไหนมันไม่ติดมือน่าจะดีมากนะครับ
克敌不休。
มาดูกันว่ามันจะได้ไหม นี่หน้าไม้จูเกิดก็ damage ไม่เลวนะครับ ไม่เลวร้ายเลย ใครไม่มีพายุเข็มเนี่ยหน้าไม้นี่
接受圣洁的洗礼。
ตอบโจทย์นะครับ นี่จานก็เล่นแบบนี้นะครับ
当以雷
คุมมือเพื่อให้สร้าง damage ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือการใช้เกรดแบบคุ้มค่านั่นแหละ
机关不尽，
จื้อ
克
อาจารย์ ปึ้ง
雷天神爪，
ปึ้ง
万圣之念。
นี่ นี่ นี่ครับ
追魂夺命
บัฟนะครับ
治愈权杖，
ใส่สัญลักษณ์เสร็จ
回应我。
เฮ้ย อันนี้ให้เกรดไม่ทันหรือว่าจารย์ลืมดูอะ <laughs> ลืมดูรอบนะครับเมื่อกี้
机关不尽，
โอเคใครมึนก็ได้นะครับแต่ไม่อยากให้อ้วนกับ
如此，
เสียอู่มึนเฮ้ย
雷霆还之。
damage 200 ล้านก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะ
流转吧，追魂夺命胆。
ใส่แล้วหนึ่งใส่ตัวนี้ครับได้ละ
机关不尽，
รอบมาแล้วครับ
克敌不休。
ใช้ทีมเดิมวงแหวนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีการเปลี่ยนการอะไรทั้งสิ้นนะ
当以
เดี๋ยวจะบอกว่าจานแอบเปลี่ยนหรือเปล่านะครับไม่มีนะ
飞天神爪。
damage ไป300 ล้านแล้วครับหรือว่าไม่มี top เซิร์ฟมาเล่นกับเราไม่รู้นะเวลานี้นะครับไหนขอดูคนที่2หน่อย
机关不尽，
คนที่2เขาใช้เป็น
克敌不休。
หน้าไม้จูเก๋อเหมือนกันนะครับ คนที่
雷霆还之。
3พายุเข็มนะครับคนที่4เป็นพายุเข็มคนที่5ก็
旋风急袭！
อุ้ยมีแต่คนแบบตึงๆอ่ะเขาน่าจะกำลังไล่ damage มานะ
治愈
แต่เขาก็คงจะตามทันเราในอีกไม่ช้านี้นะครับ
机关不尽，克敌不休。追魂夺命胆。
หลายๆคนจะมีคำถามว่าทำไมจารย์ใช้ระเบิดลูกปลายปิดวิญญาณให้ถังซานนะครับ เพื่อที่จะเป็นทางด้านของ
雷霆还之。
debuff เพิ่มความเสียหายอาวุธลับครับ ผลลัพธ์ก็ตามที่เห็นครับเป็นไงมันดีอยู่แล้วนะ
接受圣洁的洗礼。
นี่ครับอันนี้มึนก็เลยให้ buff กับ
神爪，
ทางไอตัวอ้วนไฟไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกรดไม่พอใส่ตาสัญลักษณ์
机关不尽，克敌不休。如此，当以雷霆还之。七宝玲珑心。
ไม่เป็นไรครับโดนไป turn หนึ่ง ซึบปั๊บกลับมาตัวนี้ครับ
万圣之念。
นี่เราใช้หน้าไม้เนี่ยก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดแต่อย่างใดจริงๆนะ อุ้ยดอกนึงแรงนะสี่ดาวเหลืองอยู่เลยนะหน้าไม้ยังไม่ขึ้นดาวแดงด้วยซ้ำนะครับ บางคนเนี่ยเล่นผ่านด่านจนไป
机关不尽，
หน้าไม้ดาวแดงแล้วเนี่ย
克敌不休。
แล้วแบบไม่มีพายุเข็มก็เอ้ยไม่รู้จะใช้อะไรดีนะครับก็ใช้ได้นะ
追魂夺命胆，
บอกเลย
治愈权杖，回应我！
飞天神爪，
7% แล้วครับ
流转吧，
โอ้เสียดายถังซานมึนนะครับ
七宝光华。
极恶诅咒。
机关不尽，克敌不休。
อุ้ยเกือบตก โอ้โหนิดเดียวเองติดตอนช่วงถังซานมึนนะครับก็เรียบร้อยครับ เป็นไงอ้วนไฟ โอเครอบนี้ก็กระเรือไปหน่อยอร่อยเหาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ test ทีม damage นะการใช้ทั้งสั่งอาวุธลับที่เป็นพายุเข็มนะครับอาวุธลับที่เป็นหน้าไม้จูเก๋อ เป็นไงดีทั้งคู่เลยนะครับเจ๋งสุดยอดทั้งคู่เลยไหมถ้าใครดูแล้วชอบใจหรือว่าเป็นความรู้ในการเอาไปปรับที่ทีมของตัวเองได้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์แจ็คนะครับข้อมูลไหนจารย์ตกหล่นผิดพลาดไม่สมบูรณ์เนี่ยต้องขออภัยด้วยก็เป็นเขาเรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ประสบการณ์การเล่นจารย์ไม่ค่อยได้เก่งมากมายนะครับก็พยายามจะเป็นแนวทางให้หลายคนได้นะ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าหากมีคำถามหรือว่าข้อข้องใจอะไรเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับจะพยายามไล่ตอบให้ครบทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ